ข่าวดีเฮดังๆ อาชีพอิสระเตรียมรับเงินคนละ ห้าพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ได้อนุมัติมาตรการเยียวยาประชาชนรอบใหม่ โดยให้ความช่วยเหลือกลุ่มแรงงาน และผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุด สิบ จังหวัด ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลานะคะ โดยรูปแบบการช่วยเหลือกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบประกันสังคม โดยกลุ่มแรงงานตามมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม สองพันห้าร้อย บาทต่อคนจำนวนหนึ่งเดือน โดยเป็นการช่วยเหลือเพิ่มเติมนอกเหนือจากมาตรการช่วยเหลือจ่ายค่าแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้ประกอบการหรือนายจ้างตามหลักการให้ความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน ในอัตรา สามพัน บาทต่อคน จำนวนหนึ่งเดือน รูปแบบการให้ความช่วยเหลือก็คือกลุ่มแรงงานที่อยู่ในระบบและนอกระบบสัญชาติไทยมีดังนี้นะคะ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จะได้รับความช่วยเหลือจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระที่อยู่ในผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่เป็นสัญชาติไทย จะได้รับความช่วยเหลือคนละ ห้าพัน บาทจำนวนหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพที่ไม่ได้อยู่ในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ยังประกอบอาชีพอิสระอยู่ในปัจจุบัน ก็ให้เตรียมหลักฐานเพื่อที่จะต้องไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ กับสำนักงานประกันสังคม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท จำนวนหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการช่วยเหลือนะคะ เฉพาะผู้ที่อยู่ใน สิบ จังหวัดเท่านั้นนะคะ ที่ประกาศเป็นพื้นที่สูงสุดนะคะ จะได้รับอยู่ที่คนละ ห้าพัน บาทนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดนะคะ ที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ และก็ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนนะคะ ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ ให้ไปลงทะเบียนภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เพื่อที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่ง เดือนเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ